Check it out.
สวัสดีครับ ผมอุดร OC เบต้านะครับ วันนี้มาจัดโปรพิเศษดาวเสาร์ชุดใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับ pattern สีสันชัดเจนมากครับ ปลาตัวนี้เครื่องสวยตะเกียบใหญ่สไตล์ดาวเสาร์ชุดใหญ่เลยนะครับ วันนี้มาปิดเลยนะครับ เพื่อนๆ ปิดในราคา 680 บาทรวมส่งถึงบ้านเลยนะครับ เพียงเพื่อนๆชอบ ก็พิมพ์คำว่าปิดสแลชด้วย Facebook ของเพื่อนๆนะครับ เราแถมตัวเมียด้านหลังไปด้วยนะครับ เรามีตัวเมียร่วมคอกเอาไปให้เพื่อนๆทำเลยนะครับ เที่ยวนี้จัดโปรพิเศษเลยนะครับ ปลาชุดนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเมียก็สวยมากอยู่ด้านหลังนะครับ ชมปลาเพลินๆไปแล้วก็ตัดสินใจเลยนะครับเพื่อนทุกคน ขอขอบคุณมากครับสำหรับการร่วมสนุกในการปิดปลาโปรพิเศษดาวเสาร์ชุดใหญ่ในวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ